ความสำคัญในการรักษาสุขภาพในอิสลามครับ สาระดีเช้านี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สุขภาพเป็นของขวัญที่เรามักจะมองข้าม จนวันที่ร่างกายเราอ่อนแรง วันที่ร่างกายเราอ่อนล้า เราถึงนึกได้ว่าแค่ลุกขึ้นละหมาดโดยไม่เจ็บ ก็เป็นเนียมัตที่ยิ่งใหญ่แล้ว อิสลามสอนให้เราดูแลร่างกายนะครับ เพราะร่างกายคืออามานะห์อย่างหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้เราดูแล เพื่อใช้มันในการทำอิบาดัต ในการทำความดี และเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะครับ มุสลิมที่ดีจึงไม่ใช่แค่มีจิตวิญญาณที่เข้มแข็ง แต่ต้องมีร่างกายที่พร้อมรับใช้ศาสนาด้วย และอีกหนึ่งหะดีษจากบุคอรีนะครับ มีสองสิ่งที่ผู้คนมากมายมักจะมองข้าม